Mango TV พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่แฟชั่นฮอลล์ชั้น 1 The Emporium ค่ะ เพื่อมาดูนะคะกับการเปิดตัว 3 คอลเลกชันของแก้วไวน์จาก LUCARIS แต่ว่าคอลเลกชันไหนนะคะ จะตรงกับไลฟ์สไตล์ของคุณผู้ชมต้องติดตามกันค่ะ
งาน Modern Asian Dining and Wining Experience เป็นการเปิดตัวแก้วไวน์คริสตัลแบรนด์แรกของเอเชียอย่าง LUCARIS ที่ถือว่าเป็นแก้วไวน์คริสตัลปลอดสารตะกั่วและยังสามารถเสริมให้ไวน์แต่ละชนิด มีความโดดเด่นทั้งสีกลิ่นและรสชาติ ให้ทุกไลฟ์สไตล์ในการดื่มและทุกมื้ออาหาร เป็นการเริ่มต้นด้วยการผสมผสานวัฒนธรรมตะวันออก และความทันสมัยแห่งตะวันตกเข้าด้วยกัน ผ่านการกินดื่มแบบเอเชียสมัยใหม่ค่ะ พิเศษด้วย3เซเลบริตี้คนดังที่ได้มาร่วมนำเสนอนะคะไลฟ์สไตล์ส่วนตัวกับคอนเซปต์ในการดำเนินชีวิตผ่านแก้วไวน์ LUCARIS ทั้ง 3 คอลเลกชันคือ Bangkok Bridge Tokyo Temptation เชียงไฮ้โซลที่นำมาจัดวางอย่างพิถีพิถัน โดยได้สะท้อนจาก 3 วัฒนธรรมจาก 3 เมืองใหญ่แห่งโลกตะวันออก ในสไตล์ Modern Asian คอลเลกชันแรกกับ Bangkok Bridge กลิ่นอายความสนุกของกรุงเทพ การดีไซน์ของตัวแก้วคลาสสิกเหมาะกับการกินดื่มที่มีสไตล์แบบสบายๆ ไม่ต้องมีรูปแบบพิธีการมากนัก ส่วนปลาอัชราปุราลักษ์เจ้าของไอเดียในการจัด display นี้มีแรงบันดาลใจจากอะไร และเธอพอใจกับ display ที่โดดเด่นอย่างสระบัวนี้อย่างไรบ้าง
ค่ะ ซึ่งคอนเซ็ปต์ของปลาเนี่ยปลาได้นำความเป็นไทยมาผสมกับความเป็นคริสตัลนะคะ ปลาใช้ชื่อคอนเซปต์ว่า Bangkok Breeze ค่ะ ก็ได้inspiration มาจากดอกบัวเพราะคิดว่าความเป็นบัวเนี่ย มัน represent ของความเป็นไทย และตัวปลาเองเนี่ยก็ทำเกี่ยวกับร้านไอเบอรี่ร้านไอศครีมไทยๆร้านอาหารก็มีอาหารไทยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า เป็นสิ่งที่เรารู้สึกภูมิใจอยู่แล้วในความเป็นคนไทยเลยอยากจะนำคอนเซปต์ดอกบัวเนี่ยมาลิงก์กับ Product ของ LUCARIS ค่ะชอบมากเลยค่ะแบบรู้สึกแบบเห็นบัวอย่างเงี้ยเหมือนกับ มันเห็นแล้วรู้สึกเหมือนกับเป็นบัวที่พ้นน้ำแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตามมากับคอลเลกชัน Tokyo Temptation ที่แสดงออกถึงการดีไซน์ที่ดูทันสมัย เหมาะกับการกินดื่มแบบทันสมัยสมัยใหม่ display ก็นำเสนอให้โดดเด่นสะดุดตาด้วยความร้อนแรงของสี และดีไซน์เก๋จากกรณรงค์เดช ว่าแต่คอนเซปต์ที่กรตั้งใจนำเสนอคืออะไร และถูกใจกับ display ของเขาแค่ไหนไปฟังกันค่ะ
ก็โจทย์นะครับTokyo Temptation นะครับก็สำหรับพอพูดถึงญี่ปุ่นผมก็จะนึกถึงอะไรที่เป็นแบบว่าเรียบง่ายนะครับแต่ว่าโก้หรูก็จะเป็นอะไรที่แบบว่ามีทรงเลขาคณิตมีอะไรเงี้ยครับแล้วก็นึกถึงอารมณ์แบบประมาณเซนเซนนะครับแล้วก็ modern แล้วก็พอพูดถึงประเทศญี่ปุ่นก็จะนึกถึงพวก lacquerware ของเขาที่เป็นสีแดงอะไรเงี้ยนะครับก็นี่ก็เป็นที่มาคือความร้อนแรงความจัดจ้านแต่ในขณะเดียวกันก็ เป็นอะไรที่เรียบง่าย แล้วก็โก้หรูอยู่ได้นานครับ อันนี้สวยกว่าในหัวที่คิดไว้นะครับ ตอนในหัวก็จะงงๆนิดนึงเพราะว่าเป็นคนวาดรูปไม่เก่งด้วยก็sketch sketch มาแล้วก็ทางทีมงานก็ทำออกมาได้ดีกว่าที่คิดไว้เยอะครับ
ส่วนคอลเลกชันสุดท้ายเชียงไฮ้โซลนั้นเป็นพรีเมียมคอลเลกชันที่นำเสนอความหรูหราของเมืองใหญ่อย่างเซี่ยงไฮ้ที่มีสถาปัตยกรรมที่หรูหราสวยงามแบบตะวันตก แต่ก็ผสมผสานวัฒนธรรมการดำรงชีวิตชั้นสูงแห่งตะวันออก ดีไซน์จึงนำเสนอความหรูหราของตัวแก้ว ด้านศรีกัญญาศักดิเดชพานุพันธ์ ผู้ที่ถ่ายทอดไอเดียของ display รถม้าสีขาว และโคมไฟหลากสี เธอตั้งใจจะนำเสนออะไร และพอใจผลงานที่เธอออกแบบมากแค่ไหนค่ะ
คอนเซปต์ของการจัดของปอครั้งนี้นะคะ ก็เป็นคอนเซปต์เชียงไฮ้โซลนะคะ ซึ่งก็จะเป็นประมาณ East meets West นะคะแล้วอย่างที่ทราบว่าเซี่ยงไฮ้เนี่ย ในยุคที่รุ่งเรืองที่สุดเราจะนึกถึงโคมไฟสำหรับตัวปอนะ จะรู้สึกโคมไฟกับรถม้าค่ะ ระหว่างตะวันตกกับตะวันออก มารวมกันก็กลายเป็น display อันนี้พอใจมาก เพราะว่ามีความเป็นตัวปอสูงมาก แล้วก็ในนั้นมี นอกจาก LUCARIS แล้วเนี่ย ก็ยังมี เชียงไฮ้แทงอยู่ด้วย ซึ่งนั่นก็คือตัวตนของปอเลยเพราะว่า
มาในวันนี้ค่ะมนต์เสน่ห์ของ 3 เมืองใหญ่นะคะ อย่างกรุงเทพเซี่ยงไฮ้และก็โตเกียวค่ะ ได้ถูกผสมผสานอย่างลงตัวออกมาเป็น 3 คอลเลกชันนะคะจาก LUCARIS ค่ะ ที่ทำให้คุณผู้ชมนะคะ ได้มีสไตล์ในการเลือกรับประทานค่ะไวน์นะคะ รสชาติดีจากแก้วไวน์สวยๆ แบบนี้อย่างลงตัวค่ะอธินันท์แก้วกนกถ่ายภาพ ดวงใจ สุธาไทยารักษ์Mango TV รายงาน